เรามาทำภาษามือประเทศเหล่านี้กันมาเลย ก่อนจะไปเรียนภาษามือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกันอีกแล้วค่ะ
พบกันอีกแล้วในคลิปต่อไปนะคะ การเรียนภาษามือกับดรบุษบาตาไว
ค่ะ
พี่บุตรคะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่บ้านพี่บุษบานะคะ
ใช่แล้ว
น้องเห็นผ้าปูโต๊ะเนี่ยมันสวยเด่นสะดุดตามากเลย
โอ้ใช่เลยไม่มีแปลกใหม่ไม่มีที่ไหน
ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าพี่บุตรซื้อมาจากที่ไหนคะเนี่ยสวยมาก
อ๋อ
เป็นศิลปะสวยงาม
สมัยเอาอย่างนี้พี่พี่จะทำภาษามือบอกเลยดีไหมอะควบคู่ไปเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อหลายปีที่แล้วอะ
ค่ะอ๋อค่ะ
อ่าหลายปีที่แล้วนะหลายปีที่แล้วพี่ไปเรียน
ค่ะ
ปริญญาเอกก็จะอย่างนี้เนาะแต่ตรงนี้มีสามขีด
ค่ะ อื
ที่
ม
อินเดียเอออินเดียเอออินเดียอันนี้
อ๋อ อินเดียอินเดียต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ผ้าผืนนี้ก็คือเป็นที่ระลึกซื้อมาจากประเทศอินเดียอ๋อค่ะ
ใช่เลยเรียนประเทศกันดีไหมอ่ะ
ค่ะทีนี้น้องก็อยากทราบว่า
น้องอยากรู้ไหมอ่ะ
พี่พี่บุตรทราบว่าพี่บุตรได้ไปไปไปศึกษาไปไปเล่าเรียนนะคะ หรือว่าไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศศึกษาดูงาน
อืมไป อ่าไปไปดูศึกษาดูงานอ่า
ไม่ทราบว่าเดินทางไปประเทศไหนมาบ้าง
เอองั้นเราเรียนประเทศกันเลยสักสักเอาสักเท่าไหร่ดี
อ่ะอยากทราบค่ะ ก็สักหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกันค่ะ
อ่าได้ได้ประเทศ
ประเทศ
อินเดีย
อินเดีย
ค่ะ อันนี้
ประเทศที่สอง
ประเทศที่สอง
ค่ะ
ประเทศที่สองพี่ไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเด็กพิเศษเด็กพิเศษที่ประเทศออสเตรเลียอ่ะ
ค่ะ
ออสเตรเลียก็จะเป็นลักษณะอะไรนะที่มีเยอะจิงโจ้ลองทำสิคะจิงโจ้เออจิงโจ้อ่ะทำประเทศก่อน
จิงโจ้ ค่ะ จิงโจ้ ประเทศ
ประเท ศอ่า ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อ่ายากไหมอ่ะ
จิงโจ้ ไม่ยากค่ะไม่ยาก
เออไม่ยากนะนะคะ
ไม่ยาก
นะคะ
จิงโจ้ ออสเตรเลีย ได้สองประเทศละ
ต่อไป
ประเทศที่สาม
ประเทศที่สามไปสองครั้งไปดูงานการศึกษาพิเศษเหมือนกันเกี่ยวกับเด็กพิเศษต่อไปคงจะต้องทำ YouTube เกี่ยวกับคนพิเศษแล้วมั้งเนาะอ่ะก็คือประเทศอเมริกาประสานข้อมืออย่างนี้นะคะประสานกัน
ค่ะ ประสานประสาน
แล้วก็หมุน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 นะคะอ่าอเมริกา
หมุน อเมริกา
อเมริกา
ค่ะ
ไปไปดูงานมาสอง
ดูงาน
ครั้ง
อ๋อ
สองครั้งก็ดูงานเกี่ยวกับการศึกษาพิเศษเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับฟื้นฟูเด็กพิเศษต่างๆก็มีประสบการณ์เยอะถ้ามีโอกาสก็จะมาทำลง YouTube เพื่อให้โดยเฉพาะในการปรับพฤติกรรมเด็กหรือว่าในการฟื้นฟูเด็กประเภทต่างๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นประโยชน์นะคะ
อันนี้อะไรนะอเมริกา
อเมริกา
ทำไงแอบประเทศ
ประ ประเทศ
อเมริกา
อเมริกา
อ่ะ ต่อไป
ประเทศที่สี่
ประเทศที่สี่แล้วใช่ไหมประเทศที่สี่โอ้ไปอันนี้ไปดูงานนานละนานนานนี่นานเขาทำอย่างนี้
ค่ะ นานนะ
นา นเออนานมากเลยต้องเริ่มนาน
แสดงว่า นานมาก
ก็คือประเทศอังกฤษอังกฤษเขาก็จะทำอย่างนี้จับจับ แล้วก็ดึงเข้ามาหาตัว อ่าประมาณนั้นนะคะ
ค่ะดึงหาตัวอังกฤษค่ะ
แล้วก็ดึงเข้ามาอ่าอังกฤษ
ประเทศ
ประเทศ อังกฤษแน่เก่งมาก
อังกฤษ ประเทศสุดท้าย
ประเทศสุดท้ายนี่ไปเที่ยวไปเที่ยวกับไปทัวร์กับเพื่อนๆกับญาติพี่น้องด้วยแล้วเพื่อนๆด้วยประเทศสิงคโปร์ใกล้ๆนี่เองก็จะตั้งอันนี้ก็คือประเทศไทย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้ประเทศไทยตั้งขึ้นแล้วก็อันนี้ตัวตัวสอเสือ สอเสือก็ไปอยู่ใต้เนี่ยอ่าประเทศสิงคโปร์มันอยู่ใต้ไทยเนาะอยู่ภาคใต้เนาะใกล้ไทยข้างบนเนี่ยมันเป็นภาคเหนือ
สิงคโปร์ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ จับตัวตัวสอเสือ
ตัวสอเสือ
อ่าสิงคโปร์หรือตัว S สิงคโปร์มาอยู่ใต้เนี่ยอ่าสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์มาอยู่นี่ อ๋อ แปลว่าสิงคโปร์
สิงคโปร์
ห้าประเทศเลยนะคะ
เอ้แถมประเทศไทยดีไหมอะ
อ่ะค่ะไทยแลนด์
แถมประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยใช้ใช้ใช้นิ้วชี้ป้ายจมูกแล้วก็ปัดลงไทย
ค่ะไทยแลนด์ด้วย ไทย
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 ไทยประเทศไทย
ไทย
อ่ะ
ประเทศไทย ประ
เก่งมากเลย
ห้าประเทศรวมประเทศไทยด้วยของเราก็คือหกประเทศ
หกประเทศอ่ะทบทวนอีกหน่อยดีไหมอะ
ทบทวนได้ค่ะทบทวน
ทบทวนทบทวน
ทบทวนประเทศที่หนึ่งประเทศอินเดียนะคะประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดียประเทศ อินเดียนะเด็กนะอย่างงี้อย่างงี้มองก็
อินเดีย ค่ะ ค่ะใช่อันนี้เอกลักษณ์ของอินเดียต้องใส่คอด็อกแดกด็อกแดกต่อไปประเทศ
<laughs> อินเดีย ด็อกแดก ประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
อ่ะออสเตรเลียก็จะเป็นลักษณะอะไรนะที่มีเยอะจิงโจ้ลองทำสิคะจิงโจ้อ่าจิงโจ้
จิงโจ้ ค่ะ จิงโจ้ ออสเตรเลีย
อ่า
จิงโจ้ ประเทศ
ประเทศ อะไร
อเมริกา
อเมริกาวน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 วงกลมนะคะ
วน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 ค่ะ
ค่ะ ต่อไปประเทศ
ประเทศ
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษ อังกฤษก็คือประเทศ
ประเทศ ประเทศอังกฤษก็จับมือแล้วดึงเข้ามา
แล้วก็จับมือดึงเข้ามา
อ่า
ค่ะ
ต่อไปประเทศสิงสิงคโป
สุดท้ายสิงสิงคโปร์
ร์แถบเอเชียนะคะประเท
ประเทศ
ศตั้งมือไว้เป็นประเทศไทยอันนี้ตัวสอเสือหรือตัว
นี่แล้วก็
S อยู่ทางใต้
สิงคโปร์
สิงคโปร์ประเทศ
ประเทศ
ไทย
ไทย
ค่ะ
ค่ะ
จบสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกโอกาสหน้าจะเชิญมาเรียนอีกทำคลิปนี้ด้วย
ได้ความรู้หลากหลาย ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายที่จะทำคลิปภาษาภาษามือตั้งใจทำห้องสมุดออนไลน์เป็นภาษามือเก็บไว้
ดีค่ะ ค่ะ
สนใจไหมคะเดี๋ยวเชิญโอกาสหน้าเชิญกันนะคะ
เก็บไว้ ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาขอขอความรู้นะคะขอความรู้ขอขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเออว่าอะไรเรียนภาษามือต่อเนื่องกันก็จะได้ไปหมวดหมู่ถัดไปอีกนะคะ
เชิญ เรียนภาษามือต่อเนื่องเนาะ ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ สั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้เราด้วย ขอบพระคุณค่ะ